นายเศรษฐา นะไปตั้งนายวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาก็เพราะอะไร นะกลัวไม่รอดมีเรื่องเดียวนะเชื่อผมตอนนี้นะครับนะพูดหยาบๆนะครับผ่านมาแล้ว1
เรื่องเดียว
ปีครับ ท่านยังไม่ทำเลยครับ1 ปีแล้วครับยังไม่ทำเลยครับ นะเข้ามาแจกทันทีครับคนละหมื่นแจกหรือยังครับจะปีหนึ่งแล้วครับยังไม่แจกเลยครับ แล้วตอนไปหาเสียงบอกแล้วจะแจกเป็นเงินไอ้ดิจิตอลตอนนี้เป็นไงเขาบอกติดคุกเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวจะกู้มาแจกเอ้าพอเขาบอกกู้ก็ติดคุกอีกเอาไม่ได้นะครับนะก็บอกว่าจะไปกู้ธกสเอ้าธกสไม่กู้อีกแล้วเปลี่ยนใหม่ครับจะเป็นอะไรครับ จะเอางบประมาณแผ่นดินมาแจกเอ้าพองบประมาณแผ่นดินเมื่อวานนี้แบงค์ชาติไปประชุมครม.บอกว่าอะไรเฮ้ย งบประมาณแผ่นดินนี่มีจำกัดนะเหมือนเรายากจนน่ะ นะเรายากจนมีจำกัดเราต้องใช้ประโยชน์อย่างอื่นในกรณีฉุกเฉินงบที่มันจำเป็นจ่ายเงินเดือนข้าราชการงบอะไรต่างๆที่งบฉุกเฉินมีความเสี่ยงเพราะการก่อหนี้ระยะยาว แล้วการไปกู้มาเนี่ยมันจะชนเพดานแล้วหนี้สินมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปนะ มันมีความเสี่ยงตอนนี้ไปก็ทำไม่ได้ตามที่พูด จะแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้ นะนี่คือสิ่งที่ตัวเองหาเสียงไว้ไม่ได้ทำเลยเศรษฐกิจจะดี นะ 5% ตอนนี้เท่าไหร่เหลือ 1% กว่า นะครับตกต่ำที่สุดในเอเชีย แสดงให้เห็นว่าอะไร นะ ไร้น้ำยา นะไร้น้ำยาแล้ววันนี้ก็พูดไปอย่าง ไร้ยางอายเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าไร้ยางอายหรือไม่มียางอายรัฐบาลชุดนี้ คือสิ่งที่พูดมาไม่มีอะไรดีเลยเศรษฐกิจตกต่ำหนัก เพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ปัญหาครับวันๆไม่ต้องไปลงพื้นที่แล้วจัดอีเวนต์ถ่ายรูปหยุดเถอะครับ จัดอีเวนต์ถ่ายรูปเดินสายขายผ้าขาวม้าหยุดมานั่งสุมหัวดูทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำทั้งหมดแล้ว วิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลคุณเศรษฐามีอย่างเดียวนะครับ เอาเงินมาแจกมันช่วยอะไรไม่ได้ แจกเสร็จกินหมดอย่างผมสมมติผมไม่รับแจกมาผมก็ซื้อกับแก้มซื้อไวน์มาซดมื้อเดียวก็จบ นะครับจบแล้ว แจกไปเอามึงก็ไปหมื่นนึงกูหมื่นนึงเดี๋ยวไปกินไปเที่ยวไปใช้จ่ายก็หมดแล้ว แล้วพอใช้เงินหมดแล้วทำไงเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับพวกเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อไอ้พวกนั้นรวย นะเพราะประชาชนมีอำนาจซื้อก็ไปซื้อไข่ซื้อสินค้าจากเจ้าสัวเจ้าสัวแม่งก็รวยเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับมันและไอ้พวกเจ้าสัวพวกนี้ก็หลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า มันจ่ายภาษีครบถ้วนที่ไหนนะเพื่อนผมมาทำงานอยู่กับเจ้าสัวเขาบอกแล้วพี่เด ไอ้พวกเนี้ยพอกำไรมากๆมันก็เอาเงินไปซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดิน นะบริษัทไหนที่มีที่ดินปุ๊บมันก็ไปซื้อบริษัทที่ขาดทุน นะพอไปซื้อเสร็จมันก็เงินตัวเนี้ยก็เงินลงทุน สมมติเราไปซื้อสัก1,000 ล้านไอ้เงิน1,000 ล้านก็ไม่ต้องมาเสียภาษีนี่คือวิธีการหลบเลี่ยงภาษีแบบชอบด้วยกฎหมาย มันมีคนที่มีความรู้เรื่องสรรพากรมีความรู้เรื่องภาษีเป็นอย่างดี มันจ้างในเดือนละ5 ล้าน เพื่อนผมเล่าให้ฟังจ้างเดือนละ5 ล้านอาทิตย์นึงมาทำงานวันเดียว2 วันเดือนละ5 ล้าน เนี่ยคอยเสนอวิธีการเนี่ยเสียภาษีน้อยที่สุด เขาเรียกว่าเสียภาษีอย่างฉลาด นะแต่ภาษาผมก็เรียกว่าอะไรวิธีการโกงภาษีนั่นเองแต่มันใช้คำว่า เสียภาษีอย่างฉลาด นะครับนะก็จ้างผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้มาเดือนละ5 ล้าน แล้วก็เสร็จแล้วมันก็พอรวยมากเอาธุรกิจรวยแล้วปีนี้กูรวย500,000 ล้านก็โยกเงิน500,000 ล้านเนี่ยไปซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดินเช่น มีตึกมีที่ดินต่างๆที่มันขาดทุนพอซื้อเสร็จ นะครับมันก็ได้ที่ดินมา ได้ตึกมาสังเกตดิโรงแรมรีสอร์ทอาคารสูงตึกรามบ้านช่องที่ดินต่างๆเป็นของมันหมด นะแล้วเงินส่วนนี้แม่งไม่ต้องเสียภาษีเลย พอซื้อมามันก็ซื้อมาราคาถูกๆโรงแรมราคาถูก อาคารสูงราคาถูกซื้อมาสัก100 ล้านแม่งขาย300 ล้านมันก็ยิ่งรวยไปอีก พอรวยอีกได้เงินมาอีกไปไง มันก็ไปซื้ออีกตอนนี้ไปซื้อที่ดินซื้ออะไรคือทั้งประเทศเนี่ย ผมว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเป็นของพวกมันหมดแล้ว นะครับของพวกมันหมดเพราะว่ามันมีช่องว่างในการที่ว่าไม่ต้องเสียภาษีอ้างว่าเอาเงินไปลงทุน นะครับมันมีข้ออ้างอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนี่คือความจริงที่อยากจะเล่าให้ฟังพี่เดย์เนี่ยเขาเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นแหละพี่น้องประชาชนจะได้รู้ นะครับ นะครับมีเรื่องอะไรครับต่อไปครับ นะก็ไปหลายเรื่องแล้วนะ นายเศรษฐา นะไปตั้งนายวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาก็เพราะอะไร นะกลัวไม่รอดมีเรื่องเดียวนะเชื่อผม เรื่องเดียวนะเอาเรื่องต่อมานายทักษิณ อัยการสูงสุด อันนั้นก็เป็นเรื่องของการเจ็บช้ำน้ำใจทำร้ายร่างกายคล้ายๆคดีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูคดีเสี่ยต้น ให้ไปดู YouTube เกี่ยวกับคดีเอ็กจักริดมันจะคล้ายๆกัน นะครับแต่คดีนั้น ภรรยาหลุดคดี นะครับรู้สึกศาลชั้นต้นลงโทษประหารชีวิตเป็นไงพอมาศาลอุทธรณ์เนี่ยมันก็หลุดคดีไปนะครับภรรยาหลุดคดีแต่แม่ยายไม่รอด นะโดนชั้นต้นประหารชั้นอุทธรณ์ตลอดชั้นฎีกาเหลือจำคุก25 ปีนั้นแม่ยายก็ยอมรับสารภาพว่า นะเป็นคนจ้างวานฆ่าก็ให้ทนายความของตัวเองนะก็ฝากไปยังทนายความทั้งหลายนะครับ นะรุ่นน้องๆลูกๆหลานๆนะครับเป็นทนายความนะครับอย่าไปรับจ้างจัดหามือปืนเหมือนกับคดีเดิมในอดีต นะครับนะครับเพราะว่าทนายความนี่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมาย ถ้าลูกความเราทำผิดก็ต้องให้รับสารภาพ ไม่ควรแนะนำให้สู้คดี ถ้าทำผิดนะสมมุตินะแต่ถ้าไม่ทำผิดก็สู้ไปเลย นะคดีนี้คดีจ้างวานฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนี่ก็จำคุกตลอดชีวิต ตามมาตรา 80 ประกอบมาตรา 289 วงเล็บ 4 นะก็รับโทษ2 ใน 3 ของประหารชีวิตก็คือจำคุกตลอดชีวิต นะครับนะก็คดีที่เขามีทนายความแล้วเขาก็มั่นใจว่าลูกความเขาไม่ผิด นะก็ต้องไปถามทนายเมียหลวงดูนะครับนะว่าจะเอายังไงกับคดีนี้นะครับแต่ที่ผมได้เห็นพยานหลักฐานตำรวจแล้วเนี่ย ก็บอกได้เลยครับพยานหลักฐานนี่มันแน่น นะแน่นมากเลย นะครับแล้วก็พวก มือปืนพวกคนขับมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆพวกนี้ที่โดนจับมาเนี่ยได้ข่าวว่าก็ยอมรับสารภาพกันหมดนะแล้วก็ซัดทอด ไปยังผู้จ้างวานก็คือภรรยานะผมว่าส่วนตัวนะ ผมเชื่อมือตำรวจนะว่าคนร้ายที่จับมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงแต่ถึงอย่างไรผู้ต้องหาทุกคน ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่า นะจนกว่านะครับ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะเพราะฉะนั้น เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการหาเงินมาจ้างทนายเพราะเงินก็เยอะอยู่แล้ว นะครับก็สามารถหาเงินจ้างทนายมาสู้คดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานถ้าหลักฐานมันมัดแน่นก็สู้ยาก นะก็เป็นไปตามกรรมนะก็ดูกันต่อไปนะครับ นี่คดีนี้ก็เป็นคดีที่สะเทือนขวัญว่าและเป็นคดีที่ยังเป็นข่าวอีกหลายวันเพราะว่ายังเหลือผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่กำลังจับ ซึ่งน่าเชื่อว่าน่าจะรับสารภาพ นะครับเชื่อว่าอย่างนั้นคราวนี้ถ้าเกิดว่า นะได้ความว่า นะเมียเนี่ยเป็นทายาทคนหนึ่งเนี่ยของนายต้นสมมุตินะเกิดไปฆ่าผู้ตายอย่างเงี้ย ไปทำร้ายร้ายแรงเนี่ยก็อาจจะโดนตัดออกจาก นะโดนตัดออกจากการรับมรดกหรือโดนกำจัด ไม่ให้รับมรดกได้นะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปนี้ไปก็คือญาติของทางผู้ตายเสี่ยต้นก็จะยื่นคำร้องต่อทำหนังสือถึงพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัว เพราะเกรงว่าจะหลบหนีและเกรงว่าจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยผมได้นัดหมาย หลวงพ่อและแม่ของนายต้น น้องเจน้องสาวคนตายแล้วก็พยานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมารวมตัวกันที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ในช่วงบ่าย โดยรอให้ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงข่าวการจับกุมก่อนซึ่งน่าจะแถลงข่าวประมาณ บ่ายโมงครึ่ง พอหลังจากนั้นเนี่ย นะผมทนายเดชาในฐานะทนายผู้เสียหายพร้อม ญาติพี่น้องก็จะมาแถลงข่าวที่สำนักงานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณการทำงานของตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาค 4ในการร่วมมือกันจับคนร้าย ผมบอกแล้วนะครับว่ามีการยิงกันกลางบ้านกลางเมืองถนนเลียบด่วนรามอินทราถือว่าใจกลางเมืองนะครับเป็นย่านร้านอาหารภัตตาคารสถานบันเทิงห้างสรรพสินค้า ห้างโลตัสเซ็นทรัล นะครับ นะย่านนั้นเนี่ยเป็นย่านธุรกิจผมไปนั่งกินไวน์บ่อย นะมีทั้งร้านอาหารร้านไวน์ร้านเหล้าเต็มไปหมด นะร้านใหญ่ๆโตๆหมดนะครับก็บอกแล้วถ้าตำรวจจับไม่ได้เนี่ยเสียแมวเสียหมาเลยผมบอกแล้ว ตำรวจต้องจับได้กล้องวงจรปิดเยอะแยะไปหมด นะมันเป็นย่านดื่มย่าน นะย่านไดเอานะย่านดื่มกินเหล้าเมายา นะผมก็ไปบ่อยอ่ะ แต่ยังไม่เคยโดนยิงเพราะไปไหนมาไหนก็ระวังก็จะมีคนขับรถมีอะไรด้วยส่วนใหญ่ผมจะไปร้านไวน์ดังๆเยอะเพราะนั้นก็บอกแล้วตำรวจถ้าจะจับได้แล้ว นะคดีนี้ตอนแรกๆก็ไม่มีความคืบหน้า นะตอนเสี่ยต้นไปแจ้งความไม่คืบหน้าถ้าตอนนั้นมันคืบหน้าจับเร็วหน่อยนะ เสี่ยต้นก็ไม่ตายวันนี้ก็ปรากฏว่าคดีไม่คืบหน้าไปแจ้งความแล้วก็เงียบไปเลยที่วังทองหลางจนต่อมาเขาก็ไปร้องเรียนสำนักข่าวแล้วก็ไปร้องเรียน สภาทนาย นะครับหลายๆที่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาก็ปฏิเสธมาสุดท้ายก็มาหาพี่เดก็มานั่งถามดูเฮ้ยให้มันมีพิรุธไว้หนึ่ง เฮ้ย มันเคยมีการลอบยิงกันที่กรุงเทพด้วย นะพอหลังจากนั้นอีก 7-8 วันเฮ้ยมีการนัดหมายกันไปที่มหาสารคามแล้วก็ตาย นะแล้วเอามาดูศพอุ้ยทำไมหน้าตาดำจังอะ ไม่ใช่นิโกรซะหน่อยถ้าเป็นนิโกรก็ไปอย่างที่ดำปื๋อเลย เอาไปดูอีกเอาใบมรณบัตรเอาตายโดยไม่ทราบสาเหตุเอ้าไม่ชันสูตรอีก นะเอ๊ะต่อไปเอ๊ะต่อไปเอาเผาศพเลย นะเอ๊ะต่อไปเอาเมียมาตกลงกับ พ่อผัว จะให้2 ล้านไม่ต้องมีการผ่าศพเอ้าไปลงประจำวันไปด้วยเฮ้ยมันอะไรกันแน่เนี่ย เป็นค่าเอาประกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือมันมีสาเหตุ